Look at Lilia Vu as a first-time winner on the LPGA Tour.
สวัสดีครับ สวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติและก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้เราพบกันเป็นครั้งที่ 2 ของการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการของ ฮอนด้า แอลพีจีเอไทยแลนด์ นะครับ เข้าปีที่ 17 แล้วครับปีนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มพิธีการวันนี้กันนะครับ
ผมถือว่าสปอนเซอร์ทุกท่านที่ท่านเห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยแล้วก็แฟนกอล์ฟชาวไทยที่มาเดินตามนักกอล์ฟชาวไทยหญิงไทยทั้ง 11 คน
ครับ สวัสดีครับ สื่อมวลชนนะครับทุกท่าน 17 ปี ตอนนี้น่าจะมีผมคนเดียวนะครับที่เริ่มต้นกับทัวร์นาเมนต์นี้มาตั้งแต่ปีแรก คนอื่นก็เปลี่ยนเวียนไปหมดแล้วนะฮะ ก็อาจจะเป็นคนที่เล่าเรื่องราวได้ดีที่สุดก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราพูดได้เลยว่ารายการ ฮอนด้า แอลพีจีเอ ไทยแลนด์ ของเรานั้นเนี่ยเป็นรายการที่ติด ระดับท็อป นะฮะระดับบนของทัวร์นาเมนต์ทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็เป็นรายการ ใหญ่ น่าจะเป็นรายการใหญ่รายการแรกของปีนะครับ ซึ่งก็จะมีนักกอล์ฟเนี่ย ที่มีสิทธิ์เนี่ย แทบทั้งหมด จะลงทะเบียนมาแข่งนะครับ
And we are really, really excited to see how the Thai players are going to play against all the international players. And our focus this year is to actually refresh the event, make it really fun, entertaining for families and children to join us.
ต้องบอกว่าได้แรงบันดาลใจ เยอะมากตั้งแต่ตอนเด็กๆที่ได้มีโอกาสมาเดินดูแล้วก็ได้มาเล่นในนาม amateur นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้มาในนามโปรแล้วก็ รู้สึกขอบคุณทุกๆประสบการณ์แล้วก็โอกาสนะคะ ตั้งแต่เด็กเลย
ก็รู้สึกดีใจนะคะ ต่อให้ได้เล่นอีกก็ยังรู้สึกดีใจอีกเรื่อยๆนะคะค่ะ ก็ปีนี้เป็นปีที่ 2 ของซิมนะคะ ที่ได้ลงแข่งขัน ฮอนด้า แอลพีจีเอ ไทยแลนด์ นะคะ ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าแมตช์นี้เหมือนเป็นแมตช์ ที่ทำให้ทุกๆคนนะคะ รู้จักซิมมากขึ้นไปอีกนะคะ
LPGA 2024 นี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ ฮอนด้า แอลพีจีเอ ไทยแลนด์ 2024 ปีนี้ก็เป็นการจัดครั้งที่ 17 นะครับ ก็เช่นเดิมนะฮะ ก็จะมีนักกอล์ฟ ท็อป 60 ของโลกนะครับ ที่ถูกเชิญมานะฮะ แล้วก็บวกกับนักกอล์ฟรับเชิญอีก 12 คนนะครับ ก็ นักกอล์ฟระดับท็อปของโลกก็มากันเกือบหมดนะครับ แล้วก็ส่วนนักกอล์ฟไทยนั้นก็มาด้วย performance ของตัวเองอยู่ 5 ท่าน แล้วก็ที่เหลือก็เป็น นักกอล์ฟรับเชิญ แล้วก็เป็นนักกอล์ฟที่ ชนะการแข่งขัน National Qualifier นะครับ ก็รวมเป็น 11 คนนะครับ ก็ ปีนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ ก็อยากจะให้มาร่วมเชียร์นักกอล์ฟไทยนะครับ ในวันที่ 22 ถึง 25 กุมภาพันธ์นะครับ ปีนี้ นะครับสำหรับรางวัลนะครับ รางวัลรวมทั้งหมดก็ 1.7 ล้านเหรียญหรือประมาณ 62 ล้านบาทนะครับ แล้วก็มี รางวัล Hole in One ก็คือรถ Accord นะครับ Honda Accord นะครับ PHEV นะครับ RS อย่างที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับ ก็เชิญชวนนะครับ แฟนกอล์ฟทุกท่าน มาเข้าชมนะครับ รายการระดับโลกรายการดีๆนะครับ จัดในประเทศไทยนะครับ ที่สนามสยามคันทรีคลับโอลด์คอร์สพัทยานะครับ ในวันที่ 22-25 กุมภาพันธ์นี้ครับ
ก็ค่ะ โอเคสำหรับซิมนะคะ ความพร้อมก็ถือว่าเกือบ 100%แล้วนะคะจะพูดว่า100เลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าเตรียมตัวมาอย่างดีค่ะ ค่ะ พร้อมที่จะลงแข่งแล้วนะคะ
ค่ะเมียก็อันนี้ก็เล่นไปแล้ว2รายการนะคะ2ปีเอาใหม่ <laughs> ก็เล่นไปแล้ว2รายการนะคะ ปีนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการ warm up ที่ดีค่ะต้องมีอะไรที่ยังต้องฝึกฝนแล้วก็ซ้อมกันต่อไป แต่ก็ช่วง off season ก็ได้ฝึกซ้อมแล้วก็ได้กลับมาใช้เวลาช่วงนี้ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พักผ่อน แล้วก็ได้มีเวลาได้แก้ไขปรับสวิงอะไรที่ยังไม่ดีพอปีที่แล้วปีนี้ก็คิดว่าน่าจะดีขึ้นค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับหนูนะคะเพิ่งเล่น WAAP มา ผลงานก็ไม่ค่อยดี แต่ว่า ก็ดีที่ได้มีบทเรียนจะได้มาปรับปรุงค่ะ แต่ในช่วงนี้ก็เรียนค่อนข้างหนักค่ะ แต่ว่าก่อน Honda พร้อมแน่นอนค่ะและหนูก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากเลยก็อยากได้ประสบการณ์ Honda แล้วก็ อยากเห็นพี่ซิมตีดีๆ <laughs> ใช่ ก็รู้สึกแบบ อยากทำผลงานให้ดี อยากทำให้คนไทยทุกคนภูมิใจ แต่ก็ไม่ได้กดดันตัวเองมากค่ะ